เมื่อโยมสำเร็จแล้ว จงจำช่วงเวลาที่ลำบากเอาไว้ เพราะจะได้รู้ว่ามันมีค่าแค่ไหน
ความกังวลเป็นสิ่งที่ดี ทำให้โยมระวังตัวในการเดินหน้าทำสิ่งใหม่ๆ
ผู้ที่แข็งแกร่ง คือผู้ที่กล้ายิ้มให้ความทุกข์ ผู้ที่มีความสุข คือผู้ที่หัวเราะให้อุปสรรค ต่อให้คำคมมีเป็นพัน แต่ถ้าโยมไม่ลงมือทำ ก็ไม่มีทางสำเร็จหรอก
จงอย่าท้อกับชีวิต แม้วันนี้มันไม่ดี ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ดีเสมอไปนะโยม
โยมต้องไม่หันกลับไปมองอดีต เพราะจะทำให้ปัจจุบันไม่มีความสุข
โยมหัดปล่อยวางบ้าง ชีวิตมันยาก อย่าทำให้ยากกว่าเดิม โยม อย่าเพิ่งเครียดกับคะแนนสอบ เพราะมันไม่ใช่คำตอบของทุกอย่าง ห้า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  ชีวิตหนึ่งกำลังเริ่มใหม่ ชีวิตหนึ่งกำลังว่างเปล่า
มองมุมกลับ ปรับมุมมอง แล้วโยมจะเห็นข้อดีของมันเอง เจริญพร